คุณนะ อ้าวคุณน้ำเพชรสุดสวย
นี่ไอ้ ไอ้เซียน
ไม่ไม่เจอกันตั้งนานเนี่ยคิดถึงเซียนหรือเปล่าจ๊ะ
มากอ่ะ
เฮ้ยอะไรของคุณครับ
เฮ้ยคุณเป็นใครครับ
แล้วคุณเป็นจราจรเหรอครับใส่เป็นไฟเขียวไฟแดงเลย
อ้าวคุณแมวผมครับ
อ๋อเหรอฮะ แล้วนี่ใครคุณอธิบายมาที
คุณปลาใหญ่ครับพระเจ้าเข้า
ปลาใหญ่ ไม่ผมกินแต่ปลาแซลมอนกับทูน่า
ปล่อยมือคุณน้ำเพชรของผมเลยนะครับ
ไปกันใหญ่แล้วไม่ใช่ไปแล้ว
จริงๆไม่ต้องปล่อยทั้งคู่ก็ดีเหมือนกันนะ
เอางั้นเลยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านี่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 ไหมสามคนเนี่ยสามคนแต่สองคู่แย่งผู้หญิงคนเดียวกัน
เดี๋ยวพี่ป๋าแต่ว่าละครมันจบไปนานแล้วจึงจะจิ้นกันอีกเหรอ
นะ เอาละครจบแต่แฟนๆก็ยังอินไม่จบนะจริงๆเพราะว่าสองคนนี่เชียร์
อ๋อ เชียร์กับ
เชียร์กับกัน
ทำไมทำเงี้ย
เชียร์ทำกันแบบนี้ อย่างนี้เลยอ่ะแล้วนี่เขาไม่มีอะไรน้องอย่างนี้
พี่รักทั้งสองพี่รักทั้งสองอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้คู่คู่จิ้นคู่นี้ผ่านไปแล้วคู่นู้นคู่นู้น
ครับ
คู่นี้บ้างเออ
บ้างคู่นู้นเป็นยังไงคะแฟนๆเขายังพูดถึงคู่เราอยู่ไหมคะ
ครับผมก็ของผมของคู่ผมก็เป็นเหมือนกันนะซี
ค่ะ
ที ซี ที
ซีที
อ๋อเหรอ
ซีที
อืม
เออดีเนาะเขาเป็นแบบกลุ่มแบบของใครของมันเนาะ
อืม
ใช่
อันนี้ ซี เค อันนี้ ซี ที
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะที่เราก็แบบว่า ซี ที กับเขาเหมือนกันนะ
อืม
ก็รู้สึกดีใจฮะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคนคนก็จะถามคนก็ก็จะถามถึงพี่เชียร์ถามว่าเป็นไงบ้างได้เล่นละครอยากให้มาเล่นละครคู่กันใหม่
อ่าใช
อะไรอย่างนี้ครับผม่
ก็พูดถึงเรากันแบบนั้นว่าอยากให้มาเล่นละครด้วยกันอีกใช่
อืม
ใช่ครับ
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมีฉากของคู่จิ้น ซี ที มาให้ดูกันค่ะ
รักคุณนะ รักมานานแล้ว รักตั้งแต่ตอนจน จนกระทั่งรวย ตอนนี้ผมมีทุกอย่างเทียบเท่าคุณแล้ว อาจจะมากกว่าคุณด้วยซ้ำ ไม่ได้กินผมหรอกผมเจอมาเยอะ
เจอนี่เลยเป็นไงฮะ
คุณน้ำคุณน้ำ ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณน้ำจะฟังผม โอ๊ยช่วยด้วยช่วยจะฟังผม โอ๊ยโอ๊ย จะจ๋าจ๋าจ๋า
ต่อใกล้มากเลย
คุณน้ำหน้าแวบเลย
ไหมมีไหม มีไหม มีไหม เออต่อ มีไหมเนี่ย
หาใจหาใจ
ไม่มีเลยเหรอ
จูบกันป่ะคะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ได้จูบกันเหรอ
ไม่อะคือจริงๆในเรื่อง
ไม่มีครับ
ถึงว่าเมื่อกี้มองโอ้โหพี่กัน
ทำไมทำอย่างนี้
โอ้โหของพี่กัน
จูบกันใหญ่เลยอ่ะ
มีอย่างนี้เลยอะทำไมของผมไม่มีเลยอ่ะ
ผมไม่มีบ้าง
เออ
คือในเรื่องแบบจริงๆแล้วกับคนนี้เนี่ยคือเขาสลับร่างกับอีกคนหนึ่งสลับร่างกับสเตฟาน
เออ
ครับ
แล้วคือเราอะโดยโดยพื้นเราเกลียด
เออ เออเออ
อาจจะมีเผลอแต่คือก็จะแบบเหมือนทำรุนแรงไม่ดีด่า
เด็กคนนี้
เอ
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นแบบ
อ
อืม
พ่อแง่แม่งอนกันตลอดเวลาคือ
อ่าใช่
น่ารักดีนะ
คือผมจะตื้อตลอดแล้วและและตัวพี่เชียร์เนี่ยจะคอยด่าจะคอยตบ
ค่ะ
อืม
คือเหมือนเหมือนไม่ค่อยจะรับฟังผมอะไร
เออาตบเออาตบ
อืมใช่คือแบบเหมือนทำไม่ดีกับเขา
เงี้ยครับ
มีฉากที่แบบต้องเข้า
เขาพระเข้านางเหรอคะ
พระเข้านางนะเออ
ค่ะ
เขินไงมากกว่ากันเขินคนไหนมากกว่ากัน
แหม ป๋าก็
อ้าว อยากรู้อยากรู้ว่ามองหน้าทำไมล่ะ
แม่
มองเนี่ยอยากรู้อยากรู้
อ๋ออยากรู้พี่
เขาก็มันก็หน้าเขา
พี่ก็อยากรู้
เขาก็เกาหลีทั้งคู่นะเกาหลีทั้งคู่นะเขินคนไหนมากกัน
ก็เคยทั้งคู่เคยทั้งคู่
ลองใหม่ไหมลองใหม่ไหม
ไม่ลองไม่ลอง
เออ
อ่ะลองดู
ไม่ลอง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 
ใช่ใช่
อ่าใกล้ๆคนนี้ก่อน
เอามามามาได้
ไม่ลอง
ใกล้ๆใกล้ๆทันก่อน มามา
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้จับภาพแล้ว หน้าหน้า
อันนี้ออกแนว
อะไรอะไรอะไร
อันนี้ออกแนวรังเกียจอยากเห็นได้ชัด
พ่อลูก
พ่อลูก
ลูก ลูกจ๋า ลูกจ๋า พ่อพาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเลยเอาเลยมองใกล้ๆมองใกล้ๆทันทันมาทันมา
กับน้องทันซิน้องทัน เอามองใกล้ๆมองใกล้ๆ
มองใกล้ๆ